สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เราอยู่ใน Question and Answer หัวข้อที่ สิบแปด นะครับพูดถึงเรื่องของสภาพความบาปที่สืบทอดต่อกันมาจากการบาปครั้งแรกของอาดัมนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างเราก็พูดถึงเรื่องของการที่เกิดการชะลอนะครับ เนื่องจากคำถามที่ว่า ทำไมพระเจ้าถึงยังปล่อยให้เกิดการชะลอทำไมมนุษย์ไม่ชั่วร้ายมากไปกว่านี้ นะครับชะลอนี่หมายถึงการชะลอความบาปนะครับ พวกเราก็คงจะได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแก้วน้ำสามใบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คำถามนี้ก็คือคำถามที่เกี่ยวข้องกับการที่ทำไมพระเจ้ายังไม่ให้โลกทั้งใบนี้เป็นแก้วน้ำใบที่สามครับก็คือ ตกอยู่ในความบาปทั้งเนื้อที่และปริมาณนะครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้เราได้คุยกันแล้วครับว่า มีอยู่สี่ประการด้วยกันซึ่งเป็นเหตุผลที่พระเจ้าชะลอ นะครับพระเจ้าชะลอชะลอความบาปครับชะลองานของความบาปด้วยวิธีการของพระองค์ดังต่อไปนี้นะครับ ประการแรกผมขออนุญาตทบทวนก่อนนะครับพระเจ้าทรงใส่จิตสำนึกผิดชอบชั่วดีไว้ในตัวของมนุษย์ ประการที่สองพระเจ้าทรงแต่งตั้งผู้ปกครองอาณาจักรในโลกนี้เพื่อพิพากษาเพื่อปกครองเพื่อออกกฎหมาย ประการที่สามพระเจ้าทรงให้มนุษย์กลัวความตายเพื่อที่จะได้ไม่กระทำสิ่งที่ไม่ดี และประการสุดท้ายครับพระเจ้าระบาลประทานระบบครอบครัวพระเจ้าประทานเรื่องของการศึกษาเรื่องของสังคมให้กับมนุษย์และที่สำคัญนะครับพระเจ้าประทานคริสตจักรให้กับโลกนี้เพื่อที่คริสตจักรนั้นก็จะเป็นช่องทางในการที่จะชะลอความผิดความบาปด้วยครับ งั้นพี่น้องครับให้เรามาร่วมใจกันนมัสการพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เรานมัสการพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเพื่อนของเราซึ่งเป็นมิตรสหายที่เลิศประเสริฐนั้นคือพระเยซู พระเยซูทรงเป็นเพื่อนกับคนบาปนะครับในบทเพลงที่ห้าสิบเจ็ดของชีวิตคริสเตียนนะครับต้องขอขอบพระคุณคริสตจักรตรังที่ได้จัดทำเพลงชีวิตคริสเตียนนะครับทุกทุกเพลงเลยนะครับแล้วอยู่บน YouTube เพื่อเป็นพระพรให้กับพวกเราทั้งหลายขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรตรังนะครับให้เรามานมัสการด้วยกันครับเพื่อนคนบาปคือพระเยซู
เพื่อนคนบาปคือองค์พระเยซูผู้คุ้มครองและทรงรักษา แม้เพื่อนบ้านเบื่อหน่ายศัตรูชังแต่พระองค์ยังทรงรักข้า ฮาเลลูยาผู้ช ช่วยยิ่งใหญ่พระเยซูผู้เป็นสหายทรงคุ้มครองพ้นอันตรายทรงอยู่ด้วยจนวันสุดท้าย ทรงช่วยชูกำลังคนอ่อนแอข้าขออยู่ในอ้อมพระสวงทรงเป็นห่วงเมื่อมารมาล่อลวงทรงยึดหน่วงจนข้ามีชัย ฮาเลลูยาผู้ช่วยยิ่งใหญ่พระเยซูผู้เป็นสหายทรงคุ้มครองพ้นอันตรายทรงอยู่ด้วยจนวันสุดท้าย ทรงปลอบโยนเมื่อเราโศกเศร้าใจเมื่อมีทุกข์น้ำตาหลั่งไหลใจของเราแทบแยกสลายไปแต่พระเยซูทรงอยู่ไกล ฮาเลลูยาผู้ช่วยยิ่งใหญ่พระเยซูผู้เป็นสหายทรงคุ้มครองพ้นอันตรายทรงอยู่ด้วยจนวันสุดท้าย ทรงพิทักษ์รักษาและนำข้าเมื่อต่อสู้ช่วยให้ใจกล้าคราวเกิดทุกข์ไรสู้ใจมืดมัวข้ารู้แน่พระเจ้าอยู่ด้วย ฮาเลลูยาผู้ช่วยยิ่งใหญ่พระเยซูผู้เป็นสหายทรงคุ้มครองพ้นอันตรายทรงอยู่ด้วยจนวันสุ ดท้าย
พระเจ้าจะอยู่กับเรานะครับจนถึงวันสุดท้ายนะครับ พระเยซูจะคุ้มครองให้เราพ้นอันตราย พระเยซูทรงสัญญาไว้เช่นนั้นในพระวจนะของพระเจ้าครับ พี่น้องครับเรามาดูนะครับ พระเจ้าชะลอการงานของความบาปสี่ประการ ประการแรกคืออะไรครับ ประการแรกคือพระเจ้าใส่จิตสำนึกผิดชอบชั่วดีไว้ในตัวของมนุษย์ เรามาดูกันนะครับว่ามโนธรรมหรือจิตสำนึกนั้นคืออะไร มโนมโนธรรม มโนแปลว่าใจนะครับ ธรรมแปลว่าความถูกต้องหรือความชอบธรรม ความรู้ที่เกิดจากจิตใจ ความสำนึกที่เกิดจากจิตใจ ความชอบธรรมในทางที่ดีนะครับ ที่เกิดอยู่ในใจนั้นก็คือความรู้ตัวความรู้สึกตัวครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกฎของการรู้ผิดชอบชั่วดี พี่น้องครับ เจนคำว่ารู้ผิด รู้ชอบ รู้ชั่ว รู้ดีนะครับ ก็สอดคล้องกับต้นไม้ ต้นไม้แห่งความดีและความชั่ว นั่นคือความรู้ตัวครับ ความรู้ตัวที่อยู่ในจิตสำนึกของมนุษย์ ความรู้สึกตัวในจิตสำนึกนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับกฎของการรู้ผิดชอบชั่วดี คำคำนี้นะครับ น่าสนใจครับ ไม่พบในพระคัมภีร์เดิม แต่พบในพระคัมภีร์ใหม่ถึง สามสิบ ครั้งด้วยกันนะครับ พบในพระคัมภีร์ใหม่เป็นภาษากรีกครับ อ่านว่า sunedesis sunedesis ซึ่งแปลว่าความรู้ที่ติดตัวมา sunedesis ที่แปลว่าความรู้ที่ติดตัวมานั้นเป็นการรู้ถึงการกระทำ การรู้สึกตัวถึงการรู้ตัวถึงการกระทำ และการรู้ตัวในสภาพศีลธรรมของตัวเอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับมาตรฐานหรือกฎนะครับ เกี่ยวข้องกับมาตรฐานหรือกฎ ซึ่งคิดว่าเป็นตัวแท้เป็นแก่นแท้ของพวกเรา <coughs> ดังนั้นพี่น้องครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความรู้ที่ติดตัวมาที่เรียกว่า sunedesis sunedesis นะครับ ที่แปลว่าจิตสำนึกนั้น ก็เกี่ยวข้องกับมาตรฐานครับ และเกี่ยวข้องกับกฎ ดังนั้นเองมันเป็นตัวตนของเราและควบคุมเราได้ครับ มโนธรรมหรือจิตสำนึกของเราเนี่ยควบคุมมีอำนาจเหนือเราได้ครับ กล่าวให้แน่ชัดอีกก็คือมโนธรรมเนี่ยเป็นตัวกำหนด เป็นตัวผลักดัน เป็นตัววินิจฉัยถูกผิด ที่จะตัดสินการกระทำของเราที่จะผลักดันให้เราทำหรือห้ามไม่ให้เราทำและมโนธรรมตัวนี้นะครับ บอกให้เรารู้ว่าการกระทำและสภาพของเรานั้นตรงกับมาตรฐานของพระเจ้าหรือไม่และยังบอกเราต่อไปด้วยนะครับว่าการกระทำและมาตรฐานที่ตรงกับมาตรฐานของพระเจ้านั้น เป็นสิ่งที่ต้องทำหน้าที่ของจิตสำนึก คือจิตสำนึกต้องเป็นพยาน เห็นไหมครับ จิตสำนึกต้องเป็นพยาน นั่นหมายความว่าจิตสำนึกนั้นสามารถถูกเรียกขึ้นมาเป็นพยานได้นะครับ นะ อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่สองข้อสิบห้าครับพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อบทบทที่สองข้อสิบห้านะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เขาแสดงให้เห็นว่าหลักความประพฤติที่เป็นไปตามธรรมบัญญัตินั้นมีจารึกอยู่ในจิตใจของเขา และใจสำนึกผิดชอบก็เป็นพยานของเขาด้วย ความคิดขัดแย้งต่างๆของเขานั่นแหละจะกล่าวโทษตัวเขาหรืออาจจะแก้ตัวให้เขา นี่ครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ คนบางคนนะครับจิตสำนึกตกต่ำจนกระทั่ง เขาทำผิดก็ยังกล่าวแก้ตัวได้ด้วยตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ justify ตัวเองครับทำให้ตัวเองชอบธรรม พี่น้องครับนั่นคือความหลง หลงไปหมดแล้วครับนั่นคือการโกหกตัวเองนั่นคือการหลอกลวงตัวเองไปแล้วเพราะจิตสำนึกตกต่ำครับจิตสำนึกต่ำ คนที่จิตสำนึกเสียหายนะครับเป็นคนที่น่าสงสารครับเพราะว่าเขาไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี มาตรฐานการรู้จักผิดชอบชั่วดีมาตรฐาน ที่จะชี้ว่า เราควรจะต้องทำหรือควรจะหลีกเลี่ยงไม่ทำ มาตรฐานความรู้สึกเสียใจความรู้ตัวหายไปความกลัวการลงโทษหายไป พี่น้องครับนั่นคือผลที่เกิดจากการตกต่ำของมโนธรรมหรือจิตสำนึกที่เรียกว่าเริ่มตายลง พี่น้องครับเมื่อพูดถึงมโนธรรมนะครับมีสองคำถามที่พบบ่อยก็คือมโนธรรมถูกทำลายได้หรือไม่ คำถามที่สองก็คือมโนธรรมผิดพลาดได้หรือไม่ คำตอบครับ พระคัมภีร์สอนว่ามโนธรรมนั้น ถูกทำลายได้ มโนธรรมนั้นเป็นมลทินได้ครับ และ ชินชาได้ นะครับ ภาษาไทยแปลว่าตกเป็นทาสของมารได้ เพราะฉะนั้นถูกขโมยไปได้นะครับผิดพลาดได้นะครับถูกทำลายได้นะครับ ถ้าพี่น้องอยากจะอ่านพระคัมภีร์นะครับลองดูครับหนึ่งโครินธ์บทที่แปดข้อที่เจ็ด นะครับทีทัสบทที่หนึ่งข้อสิบห้า หนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สอง นะถ้าพี่น้องจดทันนะครับผมจะพูดอ่านฟังอ่านให้ฟังอีกครั้งนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่แปดข้อที่เจ็ด ทีทัสบทที่หนึ่งข้อสิบห้า และหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สอง ทำให้เราตอบคำถามว่ามโนธรรมถูกทำลายได้หรือไม่คำตอบคือได้ครับเสื่อมลงได้ครับมโนธรรมผิดพลาดได้หรือไม่คำตอบคือผิดพลาดได้ครับมโนธรรมเป็นมลทินได้หรือไม่คำตอบคือเป็นมลทินได้ครับมโนธรรมชินชา นะครับมโนธรรมตายด้านได้หรือไม่ตายด้านได้ครับ พี่น้องครับคนบาปที่ใจแข็งกระด้างมักจะถูกมโนธรรมของตนเองเร้าเร้าด้วยการฟ้องและกล่าวโทษ นะถ้าคนบาปที่ยังไม่แข็งกระด้างเขาจะรู้สึกเสียใจนะครับทำบาปแล้วเสียใจทำบาปแล้วมีความทุกข์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมกลับใจเขายังต่อต้านเขายังดื้อนะครับทำบาปไปเรื่อยๆทำบาปไปเรื่อยๆมโนธรรมที่ฟ้องร้องนี้จะค่อยๆไม่เกิดผลครับไม่มีผล นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับพระเจ้าได้ทรงใส่จิตสำนึกผิดชอบหรือมโนธรรมชั่วดีไว้ในมนุษย์ครับเพื่อที่ชะลอการทำบาป ชะลอการงานของความบาปครับนี่คือประการแรก ประการที่สองครับ พระเจ้าทรงแต่งตั้งผู้ปกครองอาณาจักรในโลกเพื่อปกครองและพิพากษาคนที่ประพฤติชั่ว ตรงนี้ก็พูดถึงเรื่องของการออกกฎหมายนะครับการจัดระเบียบสังคมต่างๆพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าครับพระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ทุกคนจอมจงยอมอยู่ใต้บังคับของผู้ที่มีอำนาจปกครอง เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่มิได้มาจากพระเจ้า และผู้ที่ทรงอำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น เหตุฉะนั้นผู้ที่ขัดขืนอำนาจนั้นก็ขัดขืนผู้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น และผู้ที่ขัดขืนนั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษ เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ทำความดี แต่ว่าเป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว ท่านไม่อยากจะกลัวผู้มีอำนาจหรือ ถ้าเช่นนั้นก็จงประพฤติแต่ความดี แล้วท่านจะได้เป็นที่พอใจของผู้มีอำนาจนั้น เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเพื่อให้ประโยชน์แก่ท่าน แต่ถ้าท่านทำความชั่วช้าก็จง กลัวเถิด เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นหาได้ถือบาปดาบไว้เฉยๆไม่ ท่านเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและจะเป็นผู้ลงพระอาญาแทนพระเจ้าแก่ทุกคนที่ประพฤติชั่ว เหตุฉะนั้น ท่านจะต้องอยู่ในบังคับบัญชามิใช่เพราะเกรงกลัวพระอาญาสิ่งเดียวแต่เพราะจิตสำนึกผิดชอบด้วย ที่นี่ มีหลายหลายคำนะครับที่มีความหมาย คำว่า บังคับบัญชา พระอาญา จิตสำนึกผิดชอบพี่น้องครับพี่น้องจะเห็นนะครับ การที่พระเจ้าใส่จิตสำนึกผิดชอบชั่วดีไว้ในตัวมนุษย์ และจิตสำนึกผิดชอบนั้นก็อยู่ใน บรรดาผู้นำนะครับก็คือผู้ปกครองมนุษย์ผู้ปกครองอาณาจักรในโลกนี้ นะครับพระเจ้าเป็นผู้ที่แต่งตั้งบรรดาผู้ครอง ทั้งหลาย อาณาจักรทั้งหลายพระเจ้าแต่งตั้งหมดครับ แล้วผู้ครอบครองนั้นก็ไม่น่ากลัวสำหรับคนที่จะทำดีแต่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำชั่วเพราะอะไรครับเพราะคนที่ทำชั่วนั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษครับ การที่สามครับ พระเจ้า ทรงให้มนุษย์กลัวความตาย ถามว่าทำไมพระเจ้าต้องให้มนุษย์กลัวความตายด้วยครับ เพราะว่าความตายนั้นคือการสูญเสียความตายนั้นคือการพลัดพราก ความตายนั้นคือการแยกจากกับสิ่งที่เรารัก ถามว่าทำไมต้องกลัวความตายก็เพื่อจะไม่ให้กระทำความผิดเพื่อที่จะไม่กระทำความบาปที่นำไปสู่ความตาย อ้างอิงในพระธรรมฮีบรูบทที่สองข้อสิบห้านะครับ ฮีบรูบทที่สองข้อสิบห้าโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ และจะได้ทรงช่วยเขาเหล่านั้นให้พ้นจากการเป็นทาสชั่วชีวิต เพราะเหตุกลัวความตาย และจะได้ทรงช่วยเขาเหล่านั้นให้พ้นจากการเป็นทาสชั่วชีวิต เพราะเหตุกลัวความตาย พี่น้องครับเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่ามนุษย์ทุกคนนั้นกลัวความตาย คนที่ปากแข็งนะครับ บอกว่าไม่กลัวตาย ไม่กลัวตาย เขาจริงๆแล้วกลัวตายครับ เพียงแต่ว่าประสบการณ์ต่างๆของเขาสะสมมา หรือแม้กระทั่งความคิดต่างๆ ที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ที่จะแข็งกระด้าง หรือเกิดความกล้าบ้าบิน หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ที่ทำให้เขาไม่กลัวความตาย พี่น้องครับ คริสเตียนเราก็ไม่กลัวความตาย เพราะอะไรครับ เพราะเรามีความเชื่อนะครับ เรามีความเชื่อมั่นคงว่าหลังจากที่เราตายไปแล้ว เราจะเจอกับอะไร เราจะพบกับอะไร ชีวิตหลังความตายมีหรือไม่ คริสเตียนตอบได้นะครับ เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้ามีบันทึกไว้ แต่อย่างไรก็ตามครับ คนธรรมดาทั่วไปทุกคนครับ มนุษย์ทุกคนที่เกิดในโลกนี้ ก็กลัวจะจากโลกนี้ไปทั้งสิ้นนะครับ นอกจากคนที่ซึมเศร้า นอกจากคนที่เป็นโรคจิต นอกจากคนที่เป็นคนพิการ เป็นโรคร้าย มีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานจนไม่อยากอยู่ต่อไป พี่น้องครับ มนุษย์กลัวความตายก็ไม่กล้าทำบาป ทำให้เกิดการชะลอของงานของความบาปที่มีอยู่ในโลกนี้ เหตุผลอีกประการหนึ่งนะครับ ของมนุษย์ทั่วๆไปที่กลัวความตาย เพราะเขาไม่แน่ใจว่าหลังจากที่เขาตายไปแล้วเขาจะพบกับอะไร หลายๆคนนะครับ เชื่อไม่เหมือนกันครับ บางคนบางกลุ่มก็เชื่อว่าตายแล้วก็จบกัน บางกลุ่มนะครับก็ตายแล้วต้องกลับมาหวนหมุนเวียน เวียนว่ายตายเกิดนะครับ บางกลุ่มก็คือคริสเตียนเรานะครับ ก็เชื่อว่าตายแล้วเราจะไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ นั่นแหละครับ คือปัจจัยที่ทำให้คนเรานั้นกลัวความตายไม่เท่ากัน พี่น้องครับ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ที่เรามีหลักประกันหลังความตาย ประการสุดท้ายครับ ในวันนี้ก็คือการที่พระเจ้าชะลอการงานของความบาปด้วยพระเจ้าประทานระบบครอบครัว ระบบการศึกษาและสังคมให้กับมนุษย์ครับ ให้พวกเรานั้นอยู่ร่วมกันนะครับ ซึ่งการอยู่ร่วมกันนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็ยับยั้งงานแห่งความชั่วได้ เพราะการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนของมนุษย์นั้น ทำให้เกิดระเบียบสังคมครับ ทำให้เกิดการที่พวกเราจะต้องรวมตัวกันปรึกษาหารือกัน เพื่อที่จะระบุว่ามาว่าสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดี สิ่งใดถือว่าเป็นจริยธรรมที่ถูกต้อง สิ่งใดเราเรียกว่าเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ มินิมัมในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มก้อนในสังคมนะครับ ก็ตราออกมาเป็นกฎหมาย กฎเกณฑ์นะครับกฎเกณฑ์หรือกฎหมายก็คือเป็นระดับล่างที่สุดครับที่มนุษย์จะอยู่ด้วยกันได้โดยไม่มีความผิดนะครับถ้าเราทำผิดกฎหมายนั่นแสดงว่าเราละเมิดกฎหมายนะครับเราละเมิดกฎหมายกฎหมายนั้นมีไว้เพื่อที่จะบอกว่านี่คือสิ่งที่ อย่างน้อยที่สุดครับ เราต้องทำแค่นี้นะครับยกตัวอย่างเช่นครับ การฝ่าฝืนไฟแดงนั้นเป็นการทำผิดกฎหมาย นะครับ การที่เราเองนั้นจะต้องเคารพกฎจราจรก็คือเจอไฟแดงแล้วเราต้องหยุด นะครับนั่นคือ หลักเกณฑ์ที่ เป็นระดับที่ต่ำที่สุดในการอยู่ร่วมกัน ถ้าหากว่าเราไม่ยอมหยุดเรากำลังฝ่าฝืนกฎหมายฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของสังคม พี่น้องครับนั่นแหละครับคือ ถ้าเราไม่กลับเนื้อกลับตัวไม่ไม่สำนึกผิดนะครับเราก็ไม่อาจที่จะอยู่ในสังคมนี้ต่อไปได้อย่างสงบสุขและสันติ เพราะฉะนั้นคนที่ทำความชั่วนะครับต้องหันกลับมาทำความดี สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจนะครับต้องทำความเข้าใจก็คือการทำสิ่งดีจากระบบต่างๆนะครับระบบครอบครัวระบบการศึกษาระบบสังคมนี้นะครับทำให้มนุษย์ก็ มีความดีอยู่ในสังคมของเรายังคงมีความดีอยู่นะครับยังคงหล่อหลอมจริยธรรมระบบแนวคิดของมนุษย์อยู่พี่น้องครับไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ชั่วร้ายแบบสุดๆได้ เราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่ทั้งสี่ประการนี้พระเจ้าประทานให้กับเรา วันนี้ผมได้อธิบายชัดเจนเพื่อที่พี่น้องจะได้ขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ การที่พระเยซูพระเจ้าพระวจนะของพระองค์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงชะลอการงานของความบาป ทำให้ผลพวงแห่งความบาปสภาพความบาปที่เสื่อมที่ตกมาถึงพวกเราในทุกวันนี้นั้นยังคงสามารถที่จะดำเนินชีวิตของพวกเราต่อไปได้อย่างมีสันติสุข ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานบรรดาผู้ครอบครองทั้งหลายผู้ที่มีอำนาจทั้งหลายก็ยังอยู่ในทำนองครองธรรมอยู่ในความถูกความดี พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นมีความเกรงกลัวพระองค์ มีความกลัวความตาย และข้าพระองค์ทั้งหลายมีครอบครัวที่ดีมีคริสตจักรที่ดีตลอดจนมีสังคมมีประเทศไทยที่น่าชื่นชม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้ ข้าพงหลายขอบคุณพระองค์กราบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ขอได้โปรดปรานบ้านเมืองที่ข้าอาศัยอยู่เนืองพระพรเจริญ ให้ ยังมั่นคงพ้นทุกข์มีแต่สำราญผาสุกพ้นจากศัตรูบุกรุกร้ายกาจห่างเหิน เราขอกราบทูลอ้อนวอนพระเจ้าได้โปรดอวยพรประเทศเมืองไทย ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขราษฎรทั้งหลายพ้นทุกข์ปรีเปรมเกษมทุกยุคทั้งผู้น้อยใหญ่ พวกข้าทั้งหลายร้องเพลงถวายพระเกียรติบรรเลงสรรเสริญพระเจ้า ให้อาณาจักรยืนนานทั้งชาวชนสุขชื่นบานด้วยเดชพระบารมีเป็นสุขสำราญ ข้ารักประเทศเมืองไทยซึ่งมีเสรีทั่วไปมาแต่โบราณ ขอพระเจ้าอวยพระพรให้บรรดาประชากรได้รับพระธรรมคำสอนเดินตามพระเจ้า
ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้